ดูดวงชาวราศีเมถุน หันหน้าไปทางทิศเหนือ เดินตรงไปมีโชค ดวงชะตาของท่านเป็นยังไง เรามาดูกัน ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง พระราชาแห่งเหรียญ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้หันหน้าออกเดินทางไปทางทิศเหนือ จะได้ธุรกิจการงานการเงินที่ดี สังเกตโชคชะตาของท่านเอา ในโชคชะตาตกตำแหน่งบริวาร คนอายุน้อยกว่าจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันแล้วผมจะนำพาเรื่องการเปลี่ยนแปลงมาให้ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งศัตรูต้องปราบให้เหี้ยนเตียน อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน เพราะฉะนั้นท่านต้องควรที่ต้องคิดไต่ตองให้ดีไต่ตองให้รอบคอบ ดวงชะตาตัวท่านมีบริวารที่ดี มีคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เป็นคนที่มีลักษณะจิตใจอ่อนโยนผิวขาวสูงโปร่งนะผมลักษณะชอบทำผมนะครับเป็นรูปมวยผมนะครับชอบมวยผมนะครับผมในลักษณะนี้ดวงชะตานี้จะมีคนเข้ามาสนับสนุน นะครับผมในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาในตำแหน่งบริวารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างในดวงชะตาท่านเมื่อตกตำแหน่งที่ดีเท่านั้นนะผมท่านควรที่จะต้องกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ส่วนตำแหน่งศัตรูนะผมท่านควรที่จะต้องนำเรื่องข่าวดีนะผมมาบอกกล่าวนะครับผมคนในครอบครัวเท่านั้น อย่าบอกกล่าวศัตรูนะครับผมเรื่องราวต่างๆควรที่จะต้องปิดกั้น อย่าบอกกล่าวใครทั้งนั้นนะหลบหลีกซ่อนเร้นอย่าให้เขารู้แม้กระเรื่องรับค้าขายหรือธุรกิจการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้รู้ว่าท่านทำอะไรดวงชะตาจะเป็นไปได้ด้วยดี ให้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา5ถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมให้ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตา The Pi Oracle บ่งบอกถึงว่าแสงสว่างอยู่ข้างหน้า นะครับผมแต่ลับหลังมีคนเอามีดมาจ่อด้านหลังของท่าน เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นนะครับ ในดวงชะตาของคุณยังเจอกับคนที่อายุน้อยกว่านำพาซึ่งโอกาสทองนะครับโชคลาภกับโอกาสแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้รับโอกาสทองโอกาสถ้วยทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาในดวงชะตา ดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะลื่นเลงนะครับลื่นเลงเล่นระบำเพลงกองกัน ก็เล่นชีวิตให้มีความสุขครับทำให้ชีวิตสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมบริวารของท่านยังตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรก็แปลว่าอะไรแปลว่าดวงชะตาของคุณมีบริวารเป็นเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตนะครับผมดูว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีนะครับถ้าคนไหนมาดีลักษณะต้องดูให้ลึกซึ้งอย่าเชื่อคนง่าย นะครับผม ในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนนะครับวงล้อแห่งวัฏจักรในดวงชะตาของคุณ ในช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ชะตาเปลี่ยนแปลงเข้ามือหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีวันนี้ขายดีพรุ่งนี้ไม่ดีหมุนไปเรื่อยๆนะครับสินค้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเจอกับคนมีในลักษณะมีเขามีหนวดนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาครับเป็นคนที่ลักษณะส่งมอบเรื่องราวต่างๆเป็นคนมีจินตนาการสูงเป็นคนที่มีอำนาจบุญบารมีวาสนาสูงในการเปลี่ยนแปลงสามารถมีอำนาจสั่งการได้ ครับลองสังเกตดูนะครับ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเขาเรียกว่าโดนพายุฝนเข้ามากระเดประเดประดัง นะครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่งตัวท่านคือ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านท่านจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับซื่อตรงได้ไหมก็ได้นะแหละแต่ว่าต้องมีการชิงไหวชิงพริบอ่ะนะผมจะตรงๆไม่ได้ขวานผ่าซากไม่ได้มันจะมีปัญหากับบริวาร เพราะนั้นใจในชะตาช่วงนี้บริวารของท่านนะผมพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปให้เขายืนหยัดด้วยตัวเขาเองเผลอๆจะเก่งกว่า นะผมคนว่ายน้ำไม่แข็งนะไปช่วยเขาอาจจะจมน้ำไปทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องระแวดระวัง นะผมปัญหาต่างๆที่ตกตำแหน่งยาจกนะครับรู้สึกว่าโชคชะตาของข้าพเจ้ามีโอกาสทองเข้ามาน้อยเหลือเกินมีจังหวะดีๆเข้ามาน้อยควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะผมการที่ท่านอยู่ตามแบบแผนตกตำแหน่งจัสติกนะผมก็คือว่าต้องทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎหมายเป็นยังไงกฎบ้านกฎเมืองเป็นยังไงกฎโลกวิญญาณเป็นยังไงนะครับผมจัดหนักจัดเต็ม ทำให้ตรงนะครับผมอย่าบิดผิว นะผมปัญหาต่างๆจะเข้ามาประเดประดังกับตัวท่านในเร็วๆนี้นะครับตกตำแหน่งมีดดาบปักเต็มหลัง ครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเพราะฉะนั้นต้องอดทน กับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งบริวารก็แปลว่าจะทำอะไรให้บอกบริวารของท่าน นะผมไปนำเลขเสี่ยงนำโชคมาให้อย่างเช่นอะไรครับลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาฝากโชคลาภ นะครับไว้กับเขาไปซื้อให้หน่อยแล้วกันนะครับผมหรือให้เขาเลือกให้แล้วบางทีเราติดต่อการงานการค้าก็ฝากกับบริวารของเราก็ได้ นะครับหรือมาช่วยเหลือธุรกิจก็จะมีโชคลาภ นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งศัตรูศัตรูกำลังจะริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าจะกลับมาหาเรื่องคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมจะกลับมาหาเรื่องคุณอีกครั้งหนึ่งจึงมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนากันอีกครั้งหนึ่ง ในโชคชะตาของคุณ นะครับทั้งปีนะครับโดนชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับผมมีแต่เรื่องนะครับผมเข้ามาชิงไหวชิงพริบ นะครับผมสงสัยต้องตกตำแหน่งบริวารถึงจะมีโชคลาภเพราะฉะนั้น นะครับขอทำนายว่านะครับผมโชคชะตาของท่านมิอันควรที่จะไปเสี่ยงโชคเอาเอง นะครับอยากจะได้อะไรให้บริวารจัดการให้ นะครับบริวารลูกน้องก็ได้นะครับอย่าทำเองนะครับให้บริวารทำให้จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมและศัตรูของท่านจะมีความสุขมากในช่วงชะตาที่ท่านตกต่ำ เพราะฉะนั้นต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับในช่วงชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก ครับเหนื่อยมากๆในตกตำแหน่งตัวท่านตกตำแหน่งนักรบเก่าอดีตชาติเคยเป็นนักรบก็ได้ ครับมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับพยายามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับบุญกุศลวาสนาบริวารตกตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไร ให้บริวารทำให้เพราะว่าตกตำแหน่ง The Sun ปักธงรอ เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคครับออกรถใหม่ป้ายแดงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ติดต่อกับให้บริวารทำให้ นะครับผม The Lover บังเกิดตกตำแหน่งตัวท่านเพราะฉะนั้นความรักของคุณจะประสบความสำเร็จถ้าเรียงโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดี นะครับศัตรูช่วงนี้จะคิดมากนะครับติดกับดักเรื่องเงิน นะครับผมท่านก็นั่งหัวเราะกันแล้วกันนะครับผม ในโชคชะตาของท่านนะครับจะมีเกณฑ์ตัดสินใจเร็วๆนี้ตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมชีวิตเกี่ยวกับเรื่อง นะครับผมการแบ่งปันผลผลิตนะครับเรื่องการงานการเงินความรัก นะครับผมได้ทั้งนั้นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งผลประโยชน์กัน นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับโอเคครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ สวัสดีครับ